สบายดีท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เป็นมื้อเช้าๆ เวลาประมาณ 7:15 น.เขาเจ้ายืนอยู่ เนาะ อันถนนสุขุมวิทเนาะก้องใต้รถรางไฟฟ้า เพลินจิตเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศเนาะ รถไฟมาเห็นบ่ ข้ามถนนสุขุมวิทเด้อ รถไฟแก่น้ำมันเนาะ ประเภทน้ำมันเนาะข้ามถนน เนาะถนนสุขุมวิท เพลินจิตเนาะทางเทิงนี่แม่นทางด่วน ดินแดง หา ถนนพระรามเก้าเนาะแจ้งวัฒนะเนาะท่านผู้ชม อยู่เทิงหัวเขาเจ้านี่ มีทั้งถนน อันนั้นทางด่วนมีทั้งรถรางไฟฟ้าเนาะสถานีไฟฟ้าเพลินจิตเนาะ ไปทางผู้ชมนี่แหละ บรรยากาศกรุงเทพมหานคร มีทั้งรถ รางไฟฟ้ามีทั้งรถไฟ เนาะอันขนส่ง สินค้ามีทั้งทางด่วน เนาะดินแดงพระรามเก้าเนาะ แม่นทางด่วนศรีรัตน์ท่านบอกเขาเจ้าก็อันนี้ถ้าเขาเจ้าว่าผิดขอโทษขออภัยด้วย โอ้แกน้ำมันนี่ถือว่า สมควรได้บ่บักยาวๆบ่ เป็นนาทีแล้วยังบ่เบิดเนาะ เบิดแล้ววันนี้รถก็สิมาแล้วทึนทันทึนทันมาแล้วท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละบรรยากาศการสัญจร เนาะยั่วยานพาหนะอยู่ เนาะใจกลางนครหลวงกรุงเทพมหานครเนาะท่านผู้ชมเนาะ ในช่วงวัน สงกรานต์วันที่2เนาะ หรือวันที่14เดือนเมษายนเนาะปี2022ก็คือพุทธศักราช2500เนาะ565เนาะทางเทิงคุณเป็นรถรางไฟฟ้าท่านผู้ชม ไปทางโค้งนี่นะ มาเบิ่งบรรยากาศ นี่ สถานีไฟฟ้าเพลินจิตเด้อสถานีรถรางไฟฟ้า เพลินจิตเนาะ อันนี้นะ อยู่ใกล้ๆมันซอยรวมฤดีท่านผู้ชม เจ้าสิพายางเด้อนี่มันก็มี เนาะ สถานทูตเด้ มัสสถานทูต เนาะมัสยิดเด้ แล้วก็โรงเรียน เด้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นะ เจ้าสิพา เนาะย่างเข้าไปอันนี้โรงแรมโนวาเทลเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ โรงแรมโนวาเทลเด้อท่านผู้ชมเด้อ เข้าไป นี่ อันนี้มันเส้นทางลาดเห็นบ่ เส้นทางลาดวิทยุพระรามที่4เห็นบ่ ซอยรวมฤดี เส้นทางลาด เนาะวิทยุพระรามที่4นี่นะ เบิ่งบรรยากาศ สถานีรถ รางไฟฟ้า เนาะ BTS เนาะเพลินจิตเด้อท่านผู้ชมเด้อ ซอยเพลินจิตไปละบาดนี้ นี่ อันนี้แม่น มหาทุนพลาซ่าเด้อ พลาซ่า โรงแรมตัวนี้แม่น มีสระลอยน้ำฟงออกมาท่านผู้ชม เดินฟ้าเดืออันนี้อยู่กล้อง อันนั้นนะ สถานีรถรางไฟฟ้า BTS เพลินจิตท่านผู้ชม ยามเช้าๆก็มี ขายยามเช้าขายอาหารมี จับมีบะมี
โอ้ยหัวใจ50 บาท ไปตัว
ไปยาวดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยามเช้าๆเวลา 7:30 น.พา ชมเบิ่ง แต่สูงๆออกมาอาจจะเป็นสระลอยน้ำเด้อท่านผู้ชมอาจจะเป็นสระลอยน้ำ ไปซื้อเป็นไปราชประสงค์ ไปซื้ออีกจะไปปทุมวัน เลี้ยวซ้ายเป็นจะไปวิทยุ หมายถึง นี่แหละวิทยุแล้วก็เป็นส่วนอันลุมพินีนั่นแหละท่านผู้ชม เนาะ ไปทางสูง ไปซื้อไปราชประสงค์หรือไปปทุมวันเนาะ ซ้ายเราจะไปถนนวิทยุ ถนนวิทยุก็ อันข้างๆก็ติดกับอันสวนลุมพินี นี่ตึกเพิ่นก่อสร้างใหม่ท่านผู้ชมเนาะ แยกเพลินจิต ท่านผู้ชม ไปทางส้ม บถนนวิทยุนี่นะ ตอนเช้ารถก็บ่หลายตอนนี้ 7:30 แล้วก็เป็นมื้อ วันพักหยุดเนาะหยุดยาว เนาะของประเทศไทย ก็คือเป็นวัน เนาะ วันสงกรานต์ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งก่อน ทางที่เดินก็บ่มีท่านผู้ชม